สวัสดีครับ ผมร้านแต่งรถ LK Auto นะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับงานติดตั้งชุดแต่งรอบคันนะครับผมสำหรับเจ้า Fortuner GR Sport นะครับผม วันนี้มาในชุด ApolloGR นะครับผม เป็นชุดแต่งที่เสริมความสปอร์ตนะฮะ ให้กับตัวรถอย่างโดดเด่น และลงตัวในทุกมิติเลยทีเดียว ในส่วนของด้านหน้านะครับผม ตัดด้วยสีดำเงา black gloss นะฮะ รับกับตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะฮะ ที่เป็นสีดำจากด้านซ้ายจรดด้านขวานะครับ ให้ความสวยสปอร์ตแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของด้านท้ายมาพร้อมกับท่อคู่ทรงใบไม้และ diffuser หลังนะครับ ที่เป็นดำเงาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ท่านใดสนใจติดตั้งก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ